สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ วันนี้พี่กันตรีจะมาพามาชมต้นห่อเงินห่อทองหรือ เสียนนคราชนะคะเนาะอันนี้เป็นต้นเล็กนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาว่าขยายพันธุ์ยังไง เพราะว่าที่พี่กันตรีลงคลิปไปนั้นมันเป็นต้นใหญ่ต้นแม่นะคะ อันนี้เป็นต้นเล็กของเขานะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะ ใบก็ติดด่างหน่อยนะเพื่อนๆลองมาดู นะคะ เราก็ใช้วิธีแยกหน่อนะคะ ใช้วิธีแยกหน่อเล็กๆ แล้วเอามาปลูกในกระถางนะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะ อันนี้เป็นต้นห่อเงินห่อทองนะคะ นะห่อเงินห่อทองนะคะ หรือเสียนนคราชนะคะ นะอันนี้เป็นต้นเล็กนะคะ ถ้าเราลงดิน อันนี้พี่กันตรีลงได้ประมาณสักเดือนกว่าๆเนาะเพื่อนๆ ก็เริ่มแตกมาแล้วติดแล้วนะคะ เพื่อนๆลองมาดูเนาะ นี่เป็นต้นเล็ก นี่ก็เริ่มมา อันนี้เป็น แตกหลอดนะคะ ยอดอ่อนของเขาเหมือนกับเสียนนคราชเลยนะเพื่อนๆเนาะ นะคะ ต้นห่อเงินห่อทองก็ การขยายพันธุ์ก็โดยวิธีการแยกหน่อเล็กๆนะคะ นะแล้วก็มาปลูกในกระถางไว้นะคะ ต้นนี้อีกต้นนึง นะต้นนี้อีกต้นนึงนะคะ ค่ะใบเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะ เหมือนกับเสียนนคราชนะห่อเงินห่อทองไว้ให้เรา ต้นนี้ใบนี้ด่างด้วยนะเพื่อนๆลองมาดู ห่อเงินห่อทองด่างด้วยนะคะ ก็ขยายพันธุ์ก็จากต้นใหญ่นะคะ ต้นของเขาใหญ่สุดนะน่าจะประมาณ2 เมตรนะคะ ความสูงเนาะถ้าเราลงดินนะ แต่ถ้าเราปลูกในกระถางก็จะควบคุม การเจริญเติบโตได้ อันนี้พี่กันตรียังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย น่าจะให้ใหญ่กว่านี้นะคะเนาะ ขยายพันธุ์โดยการ แยกหน่อนะคะ ก็เหมือนกับต้นบอนเนาะแยกหน่อออกมา นี่เป็นเสียนนคราชหรือห่อเงินห่อทองนะคะ ซึ่งเป็นไม้โบราณนะเพื่อนๆเนาะไม้โบราณซึ่งมีความเชื่อว่า ถ้าใครปลูกแล้วเนี่ยก็จะช่วยให้มีเงินมีทองนะคะ เก็บเงินได้ดีเหมือนกับเราห่อเงินห่อทองไว้นะคะ นะ นี่คือต้นห่อเงินห่อทอง ก็ดินที่ปลูกก็เป็นดินร่วนนะคะ ลักษณะดินร่วนดินที่ มีน้ำร่วนซุยนะคะ น้ำไหลผ่านสะดวก ถ้าน้ำแช่นะคะ เน่านะคะ เน่าตายนะคะ เขาจะชอบแห้งแล้งหน่อย นะถ้าแล้ง อะไรก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ไม่ชอบความชื้น ไม่ชอบแฉะมาก แต่ถ้าแฉะมากก็จะเน่านะคะโคนเน่า ดูใบเขานะคะ นี่เป็นใบของเขา เศียรนคราชต้นเล็กนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชม เพื่อนๆถามว่าขยายพันธุ์โดยวิธีไหน ก็ไม่ยากนะคะ ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อ แยกหน่อแล้วก็ตัดเขี้ยว หรือเพาะหัวก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็อยู่ในตระกูลบอนเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย จะด่างหรือเปล่า มีด่างด้วยนะเพื่อนๆเนาะ สีขาว เนี่ย เศียรนคราชด่างได้ไหม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะคะ <coughs> ช่วยให้เราเป็นมงคลแก่บ้านนะคะเนาะเพื่อนๆ จะช่วยให้เรามีเงินมีทองนะคะ ช่วยเก็บเงินเก็บทอง ช่วยห่อเงินห่อทอง แล้วก็ช่วยเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะ <coughs> โทษทีนะคะเพื่อนๆ เศียรนคราช ถ้าโตเต็มที่เนี่ย ก็จะความสูงประมาณ 2 เมตรนะคะ ใบจะใหญ่มากเลย แต่อันนี้เรามาอยู่ในกระถางนะคะ ก็บังคับได้นะคะ ให้เขาต้นเล็กต้นโตอะไรได้นะ อันนี้อยู่ในกระถางเล็กอยู่ในกระถางเล็กนะคะ เดี๋ยวก็จะแยก เหมือนพญานาคราชเลยตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูใบอีกหน่อย นี่คือใบอ่อนนะคะ ยอดอ่อนที่แตกมาเห็นไหม สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เหมือนเศียรนคราชเลย เหมือนเศียรพญานาคนะคะป้องก็จะลายๆนะคะเพื่อนๆ ต้นเขาจะลายๆ บางต้นก็เป็นสีเขียวนะคะ ถ้าต้นสีเขียวนี่ก็คือห่อเงินห่อทอง ถ้าต้นลายแบบนี้เขาเรียกว่าเศียรนคราชนะคะ แต่แล้วก็เราก็จะมักเรียกว่าห่อเงินห่อทองหรือเศียรนคราชนะคะ ดูนะคะ ดูนะเพื่อนๆลองมาดูสวยมากเลย เหมือนเศียรนคราชเลย เดี๋ยวถ้าใบมันโตอีกหน่อยนะคะ ใบของน้องโตอีกหน่อยเดี๋ยวพี่กันตรีก็จะพามาชมอีก ทีนี้ ก็เพื่อนๆก็คงรู้แล้วนะวิธีการขยายพันธุ์นะคะ วิธีการขยายพันธุ์ก็ไม่ยากผ่าเหมือนหัวบอนก็ได้ นะคะผ่าเหมือนหัวบอนสีหรือใช้เขี้ยวก็ได้มาเพาะ หรือจะแยกหน่อก็ได้นะคะได้ทั้ง3อย่างเลย เราต้องใช้ไม้เนี่ยมัดไว้นะเพื่อนๆ